วันนี้มาอัปเดต แดงจักรพรรดิ นี่ เริ่มแก่ นี่ค่ะ เยอะ หลายลูกเลย นู่น นี่ อันนี้ยังไม่ค่อยแก่ ลูกออก ส้มๆ สีม่วง ตกอยู่นั่นลูกนึง พวกเอาไปกินแล้ว โอ้ย แสงก็จะจ้าหน่อย แดดแรง นี่ค่ะ สีเหลือง อืม ดูที่ต้น ติดอยู่หลายลูก เดี๋ยวเราลอง มาผ่าลูกนี้กินดีกว่า ลูกนี้ โอ้นี่ เอาลูกไหนดี ลูกนี้ละกัน นี่ เดี๋ยวเราลองมาผ่าเลย อืม ผ่าแล้วเนื้อออกเป็นสีเหลืองๆ อ่ะให้โดนแดดหน่อย อยู่ในร่ม เนื้อก็จะเหลืองๆ แต่ไม่เหลืองเท่ากับที่ ตัว หนูกิน กระรอก น่าจะเป็นกระรอก อันนี้สุก นิ่มเลย เดี๋ยวลองมีเฉือนดู อืม นี่เหลือง สีเหลืองเชีย แต่เราไม่กิน เนาะโอเค นี่ จานนี้ อืม พอแก่แล้วกลิ่น ความฉุนจะเบาลงนิดนึง แล้วก็เนื้อ จะนุ่มๆ มีความ ออกเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีความมันหน่อยๆ อืม เนื้อกรอบ อืม อืม ใครเคยชิมลองคอมเมนต์คอมเมนต์มาดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบ ส่วนตัวแล้ว ไม่ไม่ค่อย ไม่ชอบไม่ไม่ค่อยชอบกลิ่นมัน กลิ่นมันมีความฉุนนิดๆแต่รสชาติ ตอนนี้โอเคถือว่าใช้ได้